เราต้อง
แกก็ให้เดิน
อ่าใส่กุญแจก่อน
แล้วมันก็เลยโยนขึ้นไปข้างบน พอโยนขึ้นไปข้างบน
ไปด้านหน้าบ้านหันไปทาง
แบตแกก็ไม่ได้ใส่
แบตไม่ได้ใส่ใช่
หน้าบ้าน
อืม
ผมจำได้ผมก็บอกพี่บอกที่
สมมติอันนี้คือเครื่องด้านหน้า
อืม
เอากล่องนั้นได้ไหมพี่
อ่าเราก็ใส่ไป
ไม่มันไอไอเนี่ยมันยัดไม่ได้
พี่บอกมา
ใส่ไปอย่างนี้
อืม
แกเอาไปแล้ว
ด้านหายกุญแจ
ให้แกหมดเลยทั้งแบตทั้งกล่อง
อ่า
แกไม่ใส่
คือคือแก
อ่า
แกจะให้
แล้วมันจะมีรูน็อตตรงนี้
ขึ้นข้างบนมันขึ้นไม่ได้
อันนี้คือลบแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
อืม
อ่าน็อตหน้าตาประมาณนี้
ยังไม่ลบที
เปิด
อืม
ไขเข้าไป
บลูทูธยัง
เอาตรงนี้
เพื่อแบบ ล็อกกับตัวเนี้ยพี่
ห้องหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
มันลบไปแล้ว
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย
ไม่หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่มีก็จบแล้ว
ไม่มีก็คือจบแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่มีแล้วไม่มี
อ๋อ
ไม่มีก็พอแล้ว
แล้ว
เวลาฟิลเตอร์ดูห้องน่ะถ้ามันมีสามชั้นน่ะเราก็ดูที่ฟอร์
อ่า
อ๋อ
จะอยู่ประมาณนี้ครับ
เราก็ดูที่ฟอร์ได้
อ่ะ
จะได้ไม่ต้องมาทั้งขบวนอ่ะอ๋อมันให้เลือกตึกก่อน
กุญแจกับอันเนี้ยมันจะมันจะ ใกล้เคียงกันใช่ไหม
อ่าใช่พี่
เนี่ยเลือกตึกนี้ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะไม่ดันไม่ดันเครื่องให้ออกมา
ไม่ดันกัน
อ่าแล้วก็
อ่า
อ่ะเพื่อที่จะเปิด
เลือกแค่ชั้น
ครับ
ได้กรณีฉุกเฉินใช้
เนี่ยชั้นหนึ่ง
ใช่พี่
กูจะดูแค่นั้นเลย
กุญแจเปิด
ก็จะมีแกน
กูเหมาหมดอย่างเงี้ยกูตาอะไรลูกค้ากูร้อยสี่สี่ห้องกูโอ้โหเนี่ย
มีกุญแจ แล้วก็มี deadlock อ่า
อืม
ยังจะลบกลับมาชีวิตใหม่ยังไงเนี่ย
deadlock อันนี้ตัวนี้ต้อง
พี่โช
ลูกค้าเพื่อเชื่อ
พี่
เดี๋ยวใส่
พี่
โช
เครื่อง
ลูกค้าบอกไม่
อืม
เดี๋ยวผมใส่เครื่องให้
ต้องลบนะครับพี่ดูแลให้ด้วย
เนี่ย
พี่โชโดน